สวัสดีครับวันนี้จะพาเบิ่งรถ10ล้อ FXZ 210นะครับผม เล่มทะเบียนชวนครบ นะครับ รถต่อใหม่ครับผม รถต่อใหม่นะครับ เครื่องดีคันซีสวยครับผม รถเครื่องงามเลยนะครับ ภายในครับผม สนใจทักได้นะครับผมราคาเบาๆครับ สองเพลานะครับผม สองเพลา ขึ้นรถเกี่ยวขึ้นแมคโคร140นะครับ140ครับผม สนใจทักกันมานะครับ580,000ต่อรองนะครับผมเหลี่ยมพร้อมครับ150,000 บาทโอ้ไม่ใช่180,000 บาทโอ้ไม่ใช่โอ้โทษที580,000 บาทครับผมโอ้ย580,000 บาทครับผม นะครับ580,000ครับผมสนใจทักได้ครับ ราคาพิเศษ เบาๆไปเลยครับผม580,000 บาทครับสนใจต่อรองได้ครับ580,000เลี่ยมที่เป็นชวนครบนะครับ สภาพนี้ราคานี้หายากครับผม ด่วนๆเลยครับ ทักกันเข้ามาครับ580,000 บาทครับ ครับ